สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง โหราพยากรณ์ทำนายฝัน เล่าเรื่องหลอน วันนี้เราจะมาเล่านิทาน เพื่อเสริมสร้างแรงบันดาลใจ เรื่อง ร่างใหม่แต่หัวใจดวงเดิม รับชม และรับฟังได้เลยค่ะ ณ คฤหาสน์หลังใหญ่โออาที่ตั้งตระหง่านอยู่ท่ามกลางสวนสวยเขียวขจี เสียงน้ำพุดังแว่วมาเบาๆคลอเคล้าไปกับเสียงนกร้อง บรรยากาศโดยรอบดูเงียบสงบและหรูหรา บ่งบอกถึงฐานะอันมั่งคั่งของผู้เป็นเจ้าของ จากรถสปอร์ตสีแดงเพลิงคันงามที่จอดสนิทอยู่หน้าบันไดใหญ่ ชายหนุ่มรูปร่างสูงสง่าผิวขาวผ่องราวคนสำรวยก้าวลงมาด้วยท่าทางมาดมั่น เสื้อผ้าแบรนด์เนมที่สวมใส่บ่งบอกถึงรสนิยมราคาแพง ใบหน้าหล่อเหลาคมคาย แต่แววตาที่ทอประกายนั้น กลับฉายชัดถึงความหยิ่งทะนงตน เขาคือนิวัฒน์ทายาทเพียงคนเดียวของตระกูลมหาเศรษฐี ผู้กว้างขวางในแวดวงธุรกิจของเมืองหลวง ชีวิตของนิวัฒน์ตั้งแต่เกิดมา ก็ถูกปูด้วยพรมกำมะหยี่ ทุกสิ่งที่ปรารถนามักจะได้รับ การตอบสนองอย่างง่ายดายจนทำให้เขากลายเป็นคนที่ไม่เคยรับรู้ถึงความยาก ลำบากของผู้อื่น นิสัยส่วนตัวของนิวัฒน์นั้นค่อนข้างจะตรงกันข้าม กับภาพลักษณ์ภายนอกที่ดูดี เขาเป็นคนเอาแต่ใจตัวเองสูง ไม่เคยคิดถึงความรู้สึกของใคร หากต้องการสิ่งใดก็ต้องได้มา ไม่ว่าด้วยวิธีใดก็ตาม ความร่ำรวยของครอบครัว เป็นเหมือนเกราะกำบังที่ทำให้เขามองข้ามความเท่าเทียมของผู้คน วันนี้ก็เช่นเคย นิวัฒน์มาถึงมหาวิทยาลัยสาย กว่าเวลาเรียนไปมากแล้ว รถสปอร์ตคันหรูแล่นเข้ามาจอดในบริเวณที่จอดรถของนักศึกษา สร้างความฮือฮาและเสียงซุบซิบนินทาจากบรรดานักศึกษาที่พบเห็น เขาเดินเข้าไปในอาคารเรียนด้วยท่าทางไม่ใส่ใจ ราวกับว่ากฎเกณฑ์ต่างๆนั้น ไม่มีผลกับเขา ห้องเรียนชั้นปีที่สอง เต็มไปด้วยนักศึกษาที่กำลังตั้งใจฟังอาจารย์บรรยาย นิวัฒน์เปิดประตูเข้ามาโดยไม่ขออนุญาต สร้างความไม่พอใจให้กับอาจารย์ผู้สอน แต่ด้วยรู้ถึงสถานะทางสังคมของนิวัฒน์อาจารย์จึงได้แต่ถอนหายใจ และดำเนินการสอนต่อไป ไม่ไกลจากคฤหาสน์หลังงามของนิวัฒน์นัก มีบ้านไม้หลังเล็กๆยกพื้นสูง สภาพค่อนข้างเก่า แต่สะอาดสะอ้าน ตั้งอยู่ในบริเวณที่เงียบสงบ รั้วไม้เตี้ยๆล้อมรอบบ่งบอกถึงความเป็นส่วนตัวอย่างเรียบง่าย นั่นคือบ้านของครอบครัวสุชาติ สุชาติเป็นเด็กหนุ่มรูปร่างสันทัด ผิวสีน้ำผึ้ง ดวงตากลมโตดูซื่อตรงและจริงใจ เขาเป็นเพื่อนร่วมชั้นเรียนของนิวัฒน์ แต่ชีวิตความเป็นอยู่ของทั้งสองนั้น แตกต่างกันราวฟ้ากับดิน พ่อและแม่ของสุชาติทำงานรับจ้างทั่วไป ต้องทำงานหนักเพื่อหาเลี้ยงครอบครัว สุชาติเป็นเด็กขยัน และใฝ่เรียนรู้ แม้ฐานะทางบ้านจะไม่เอื้ออำนวยเท่าที่ควร แต่เขาก็ตั้งใจศึกษาเล่าเรียนอย่างเต็มความสามารถ ด้วยความที่เป็นคนเงียบๆ ไม่ค่อยพูดจา ทำให้เขาไม่ค่อยมีเพื่อนมากนัก ในมหาวิทยาลัย ความแตกต่างทางฐานะนี้เอง กลายเป็นช่องว่างที่ทำให้ นิวัฒน์มักจะแสดงท่าทีเหนือกว่า และดูถูกสุชาติอยู่เสมอ ทุกครั้งที่มีโอกาส นิวัฒน์มักจะใช้คำพูดที่เสียดแทงจิตใจสุชาติ ไงไอ้เด็กบ้านนอกวันนี้มาเรียนด้วยเหรอ นึกว่ามัวแต่ไปช่วยพ่อแม่ทำงานก่อสร้างเสียอีก นิวัฒน์มักจะเอ่ยทักทายสุชาติ ด้วยน้ำเสียงเยาะเย้ยต่อหน้าเพื่อนคนอื่นๆ สุชาติได้แต่ก้มหน้าเล็กน้อย ไม่ตอบโต้ใดๆ เขาชินเสียแล้วกับคำพูดเหล่านี้ ดูเสื้อผ้าที่แกใส่สิเก่าจนจะขาดอยู่แล้ว เมื่อไหร่บ้านแกจะมีเงินซื้อเสื้อผ้าใหม่ๆบ้างนะ สงสัยต้องรอให้บ้านฉันบริจาคให้ใช่ไหม นิวัฒน์ยังคงพูดจาถากถางอย่างสนุกสนาน โดยไม่สนใจความรู้สึกของสุชาติ บางครั้งนิวัฒน์ก็พูดถึงความช่วยเหลือ ที่ครอบครัวของเขาหยิบยื่นให้กับครอบครัวของสุชาติ ถ้าไม่มีบ้านฉันคอยช่วยเหลือ พวกแกคงจะอดตายไปแล้วมั้ง ทั้งเรื่องเงินเรื่องอาหาร บางทีพ่อแม่ฉันยังต้องให้ข้าวสารพวกแกเลย คำพูดเหล่านี้ราวกับมีดกรีดแทงหัวใจของสุชาติ แต่สุชาติไม่เคยแสดงความโกรธเคืองออกมา เขาเพียงแต่เก็บความรู้สึกเหล่านั้นไว้ในใจ และตั้งมั่นว่าสักวันหนึ่ง เขาจะต้องตอบแทนบุญคุณของครอบครัวนิวัฒน์ให้ได้ แม้ว่าในใจลึกๆ จะรู้สึกเจ็บปวดกับคำพูดเหล่านั้นก็ตาม วันเวลาผันผ่านไปนิวัฒน์ยังคงใช้ชีวิตอย่างหรูหรา ฟุ่มเฟือยและประมาท เขาชื่นชอบความเร็วและการขับรถยนต์ราคาแพง ด้วยความที่ไม่มีใครกล้าตักเตือน ทำให้พฤติกรรมเหล่านี้ยิ่งทวีความรุนแรงขึ้น คืนหนึ่งหลังจากที่นิวัฒน์ไปสังสรรค์กับกลุ่มเพื่อนที่ร้านอาหารหรู จนดึกดื่น เขาก็ขับรถสปอร์ตคันโปรดกลับบ้านด้วยความเร็วสูง บนถนนที่เปลี่ยวและมืดมิด ความเหนื่อยล้าจากการดื่มสุราทำให้สติของเขาล่องลอย ในขณะที่ขับรถมาด้วยความเร็วสูง นิวัฒน์รู้สึกหนังตาเริ่มหนัก เขาพยายามฝืนตัวเอง แต่สุดท้ายก็ไม่อาจต้านทานความง่วงได้ เปลือกตาค่อยๆปิดลง รถสปอร์ตคันหรูเสียหลัก พุ่งออกนอกเลนอย่างรวดเร็วในเสี้ยววินาทีนั้นเอง รถของนิวัฒน์ก็ชนเข้ากับรถจักรยานคันหนึ่งที่ปั่นอยู่ริมถนนอย่างรุนแรง เสียงดังสนั่นหวั่นไหวราวฟ้าผ่า ร่างของนิวัฒน์กระแทกกับพวงมาลัยอย่างแรง จนหมดสติ ส่วนผู้ที่ขี่รถจักรยานกระเด็นไปไกลหลายเมตร รถจักรยานบี้แบนไม่เหลือสภาพ ข่าวอุบัติเหตุของนิวัฒน์แพร่กระจายไปอย่างรวดเร็วราวไฟลามทุ่ง พ่อและแม่ของนิวัฒน์เมื่อทราบข่าวร้าย ก็รีบรุดไปยังโรงพยาบาลด้วยความตกใจ และเป็นห่วงลูกชายเพียงคนเดียว เมื่อไปถึงโรงพยาบาล ทั้งสองก็ต้องเผชิญกับภาพที่น่าสะเทือนใจ นิวัฒน์นอนหมดสติอยู่บนเตียงผู้ป่วยฉุกเฉิน ร่างกายเต็มไปด้วยบาดแผลและสายระยงระยาง แพทย์รีบเข้ามาอธิบายอาการของนิวัฒน์ด้วยน้ำเสียงเคร่งเครียด อาการของคุณนิวัฒน์สาหัสมากครับ ปอดและหัวใจได้รับการกระทบกระเทือนอย่างรุนแรง จำเป็นต้องได้รับการผ่าตัดเปลี่ยนหัวใจโดยด่วนที่สุด มิเช่นนั้นอาจจะไม่ทันการ คำพูดของแพทย์ ราวกับสายฟ้าฟาดลงกลางใจของผู้เป็นพ่อและแม่ พวกเขาทั้งตกใจ เสียใจและกังวลใจเป็นอย่างมาก ความหวังดูเหมือนจะเลือนราง แต่แล้วปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้น ในขณะที่ทุกคนกำลังสิ้นหวัง ทีมแพทย์ก็แจ้งข่าวดีว่า มีผู้บริจาคหัวใจที่เข้ากันได้กับนิวัฒน์ การผ่าตัดเปลี่ยนหัวใจถูกดำเนินการอย่างเร่งด่วน ท่ามกลางความหวังและกำลังใจของคนในครอบครัว พ่อและแม่ของนิวัฒน์เฝ้ารออยู่หน้าห้องผ่าตัดด้วยใจจดจ่อ ภาวนาให้การผ่าตัดผ่านพ้นไปด้วยดี เวลาผ่านไปอย่างเชื่องช้าราวกับชั่วนิรันดร์ ในที่สุดไฟสัญญาณหน้าห้องผ่าตัดก็ดับลง แพทย์เดินออกมาด้วยใบหน้าอ่อนล้า แต่แววตาเต็มไปด้วยความหวัง การผ่าตัดผ่านพ้นไปด้วยดีครับ ร่างกายของคุณนิวัฒน์ตอบสนองต่อหัวใจดวงใหม่เป็นอย่างดี คำพูดของแพทย์สร้างความยินดี ให้กับพ่อและแม่ของนิวัฒน์อย่างหาที่สุดมิได้ น้ำตาแห่งความกังวลแปรเปลี่ยนเป็นน้ำตาแห่งความสุข หกเดือนต่อมาอาการของนิวัฒน์ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง ร่างกายของเขาฟื้นตัวได้อย่างน่าอัศจรรย์ จนกระทั่งแพทย์อนุญาตให้เขากลับไปพักฟื้นที่บ้านได้ เมื่อร่างกายแข็งแรงพอ นิวัฒน์ตัดสินใจกลับไปเรียนที่มหาวิทยาลัยอีกครั้ง การกลับมาของเขาในครั้งนี้สร้างความแปลกใจ ให้กับเพื่อนร่วมชั้นและอาจารย์หลายคน เพราะนิวัฒน์ดูเปลี่ยนไปมากเขาดูเงียบขรึมและมีสติมากขึ้น แต่สิ่งที่นิวัฒน์สังเกตเห็นคือ การหายตัวไปของสุชาติ เขาไม่เห็นสุชาติมาเรียนเลยตลอดหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา ด้วยความสงสัย นิวัฒน์จึงตัดสินใจสอบถาม เพื่อนสนิทคนหนึ่ง ในห้องเรียน ทำไมช่วงนี้ฉันไม่เห็นสุชาติมาเรียนเลยล่ะ เขาไม่สบายหรือเปล่า เพื่อนคนนั้นมองหน้านิวัฒน์ด้วยแววตาเศร้าสร้อย ก่อนจะตอบด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา นิวัฒน์นายไม่รู้เหรอ เมื่อหกเจ็ดเดือนก่อน สุชาติโดนรถชน อาการสาหัสมากและสุดท้ายเขาก็ เพื่อนคนนั้นเว้นคำพูดไปครู่หนึ่ง และสุดท้ายเขาก็เสียชีวิต เพื่อนอีกคนพูดเสริมด้วยน้ำเสียงเศร้าสร้อย นิวัฒน์รู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน หัวใจของเขาเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก รถชน เมื่อหกเจ็ดเดือนก่อน นิวัฒน์ทวนคำด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา ราวกับพูดกับตัวเอง ใช่ พวกเราเสียใจมากเลยนะ สุชาติเป็นคนดีมากๆ เพื่อนคนแรกกล่าว แล้ว แล้วครอบครัวของสุชาติล่ะ พวกเขาเป็นยังไงบ้าง นิวัฒน์ถามต่อด้วยความรู้สึกผิดชอบชั่วดีบางอย่างที่เริ่มก่อตัวขึ้นในใจ พวกเขาสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่แต่พวกเขาก็เข้มแข็งมาก เพื่อนคนหนึ่งตอบ แล้ว แล้วหัวใจของสุชาติล่ะ นิวัฒน์ถามด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ เพื่อนทุกคนมองหน้านิวัฒน์ด้วยความสงสัย หัวใจของสุชาติเหรอ ครอบครัวของเขาบริจาคอวัยวะ ของสุชาติให้กับคนที่ต้องการนะ เพื่อนคนหนึ่งตอบ นิวัฒน์ยืนตะลึงราวกับถูกสาปน้ำตาค่อยๆ ไหลอาบแก้มอย่างช้าๆ ภาพเหตุการณ์เมื่อเจ็ดเดือนก่อนไหลย้อนกลับเข้ามาในความคิดของเขา อย่างชัดเจน อุบัติเหตุรถชน การผ่าตัดเปลี่ยนหัวใจ ผู้บริจาคที่ไม่เปิดเผยชื่อ หรือว่า หัวใจที่กำลังเต้นอยู่ในอกของเขาในขณะนี้ คือ หัวใจของสุชาติ ความทรงจำในอดีตถาโถมเข้ามา ราวกับภาพยนตร์ที่ฉายซ้ำนิวัฒน์จำได้ถึงคำพูด ดูถูกเหยียดหยามที่เขาเคยพูดกับสุชาติ รอยยิ้มที่แสนจะจริงใจของสุชาติ และคำพูดสุดท้ายที่สุชาติเคยบอกเขาด้วยแววตาที่แน่วแน่ สักวันผมจะตอบแทนบุญคุณ พวกคุณให้ได้ครับ น้ำตาของนิวัฒน์ไหลพรั่งพรูออกมาอย่างห้ามไม่อยู่ ความรู้สึกผิดและความสำนึกผิดถาโถมเข้ามาในจิตใจของเขาอย่างรุนแรง นับตั้งแต่วันนั้น ชีวิตของนิวัฒน์ก็เปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง จากคนที่เคยหยิ่งยโส เอาแต่ใจและมองข้ามความรู้สึกของผู้อื่น กลายเป็นคนที่อ่อนโยนเห็นอก เห็นใจและใส่ใจความรู้สึกของคนรอบข้างมากขึ้น เขาเริ่มพูดจาไพเราะกับเพื่อนร่วมชั้น ช่วยเหลือเพื่อนที่ขัดสน และเข้าร่วมกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ของมหาวิทยาลัยอย่างสม่ำเสมอ จนเป็นที่รักของเพื่อนๆ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ นิวัฒน์ตัดสินใจที่จะไปพบกับพ่อและแม่ของสุชาติ เขาต้องการที่จะขอโทษสำหรับทุกสิ่งที่เขาเคยทำ และต้องการที่จะแสดงความขอบคุณสำหรับการเสียสละอันยิ่งใหญ่ของสุชาติ เมื่อนิวัฒน์ได้พบกับพ่อและแม่ของสุชาติ บรรยากาศเต็มไปด้วยความโศกเศร้าและความเงียบงัน นิวัฒน์คุกเข่าลงตรงหน้าท่านทั้งสอง น้ำตาไหลอาบแก้ม ผม ผมขอโทษครับสำหรับทุกสิ่งที่ผมเคยทำไม่ดีกับสุชาติ ผม นิวัฒน์พูดไม่ออก เสียงของเขาแหบแห้ง พ่อของสุชาติลูบศีรษะของนิวัฒน์เบาๆ ด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความเมตตา ไม่เป็นไรหรอกลูกสุชาติเขาเป็นคนจิตใจดีเขาคงไม่อยากให้ลูกต้องรู้สึกผิด แม่ของสุชาติกล่าวด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ ลูกของแม่ เขาเคยบอกว่าอยากจะตอบแทนบุญคุณครอบครัวของลูก คำพูดของแม่สุชาติยิ่งทำให้นิวัฒน์รู้สึกสำนึกผิดมากยิ่งขึ้น หลังจากวันนั้น นิวัฒน์ได้ขอให้พ่อแม่ของเขานำพ่อและแม่ของสุชาติมาอยู่ด้วยกันที่คฤหาสน์หลังใหญ่ พวกเขาดูแลซึ่งกันและกันราวกับเป็นครอบครัวเดียวกัน ความสูญเสียได้นำพาให้สองครอบครัวที่ไม่เคยใกล้ชิดกันมาก่อน ได้มาอยู่ร่วมกันด้วยความรักและความเข้าใจ นิวัฒน์เปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างแท้จริง เขาใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่ามากขึ้น ทำความดีช่วยเหลือผู้อื่น และให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์ระหว่างผู้คนมากกว่าวัตถุสิ่งของ เขาตระหนักแล้วว่า ทรัพย์สมบัตินอกกายนั้นไม่จีรังยั่งยืน และไม่สามารถเติมเต็มจิตใจของมนุษย์ได้อย่างแท้จริง สิ่งที่มีค่าที่สุดคือความเมตตา ความเห็นอกเห็นใจ และการอยู่ร่วมกันด้วยความรัก เลือดเนื้อและจิตวิญญาณ ของคนเรานั้นเท่าเทียมกัน ไม่ว่าจะมีฐานะร่ำรวยหรือยากจน การให้และการเสียสละ คือสิ่งที่ทำให้ชีวิตมีความหมายอย่างแท้จริง ความร่ำรวยและฐานะทางสังคม เป็นเพียงสิ่งสมมุติภายนอก ที่ไม่อาจวัดคุณค่า ของความเป็นมนุษย์ที่แท้จริงได้ สิ่งที่สำคัญยิ่งกว่า คือจิตใจที่ดีงาม ความเมตตา และการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกัน การให้โดยไม่หวังผลตอบแทน และการเสียสละเพื่อผู้อื่น เพราะทุกคนล้วนมีคุณค่าและความเป็นมนุษย์ที่เท่าเทียมกัน ท่านคิดว่าจะจบสวยหรูใช่ไหม แน่นอน มันเหมือนจะสวยหรู เพราะตั้งแต่เปลี่ยนหัวใจมา นิวัฒน์มักจะคุยกับตัวเองหน้ากระจก อยู่ทุกวัน ว่า นิวัฒน์ขอบใจมากนะ แกไม่ใช่ได้หัวใจฉันมาหรอก ฉันต่างหากที่ได้ร่างกายของแกมา และครอบครัวของแก ทรัพย์สินทั้งหมดของแก รถยนต์ที่แกขับ คนรักของแก รวมทั้งชีวิตทั้งหมดของแก ตอนนี้มันเป็นของฉันแล้ว ฉันได้ตอบแทนครอบครัวของแก อย่างดีที่สุด ขอบคุณมากนะนิวัฒน์ ห้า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  สวัสดี ขอบคุณค่ะ